สวัสดีครับ เรามาอยู่ในแมปที่เกี่ยวกับให้วัดดวงเอาเองนะ ซึ่งผมเห็นเขาเลือกความวุ่นวายผมก็จะเลือกนะ รอเริ่มเลยครับ กำลังโหลดเกมนะครับ ซุปเปอร์โชคไม่ดี ไม่ใช่ผมแน่นอน เสียชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ฆาตกรรม ห้าเปอร์เซ็นต์ อันตราย สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ย โอ้ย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 จะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ามาไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้มันหาเรื่อง ถอยลูกเต๋าต่อไป เฮ้ย เคออส ทอร์นาโด เอ้ยนี่ผมเก่งไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เก่งแล้วเอ้า ผมหัวร้อน อะไรครับเนี่ยคลิกเพื่อเชิญเพื่อนของคุณ เอ้ยนายมาเชิญเพื่อนเพื่อมาเล่นกับนายสิ โปรดกดถูกใจเกมสำหรับอัปเดตเพิ่มเติม ฮะ อืมอยากได้ฆาตกรรมอ่ะมันน่าสนุกดี ได้โปรดเลือกฆาตกรรม ผมต้องการฆาตกรรม อืออ้าว อืม จะโยนลูกเต๋าแล้ว ว้าว ความสำเร็จ สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อืมอย่างนี้นี่เอง อันตรายอันตรายระวังพิษ เฮ้ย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 อย่ามาใกล้ ลิงกังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงกังกู
Guli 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 wata lingangu lingangu lingangu.
เฮ้ อุ๊ยรอดเฉยเลย คนมันดวงดีไง พวกเรารวมกันแล้วมันยิ่งโคตรดีเลยเห็นไหม เนี่ยดวงดีอีกแล้ว เฮ้ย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 ผมขอโทษครับผมจะไม่อะ ผมจะไม่พูดอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆครับพี่ชาย ผมชมพวกตัวเองนิดตัวเองหน่อยไม่ได้เลย ต้องฆ่าผมอย่างเดียว อืม อย่างนี้มันหาเรื่อง อ้าว ขอโทษครับพี่ชายพี่ชายผมขอโทษแล้ว โอ้ยเกือบแล้ว ผมแอบเนี่ยแหละโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ย ม้วนเฮ้ยผมได้ทอย นี่ผมโชคดีแน่นอน หนีแล้ว ขอโทษเพื่อน เฮ้ย เราขอโทษนะเพื่อน เฮ้ย เรารอดเฉยยืนตรงนี้ นิ่งๆยังรอดอะเอาดิ ผมบอกแค่เนี้ย เนี่ยเห็นไหมยืนนิ่งๆยังรอดอะแผ่นเนี้ย อืม เพื่อนเราเชื่อนะ เองโชคดี เห็นไหม บอกแล้ว ทอม ทอมมี่ หรือว่าไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย จะได้รับมีด นี่เขาต้องฆ่าใคร เพื่อนทอมไม่ เฮ้ยทำไมคุณโหดร้ายอย่างนี้ อืม อืม ไงต่อ อืม โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว ผมว่าเขาต้องเป็นฆาตกรแน่เลย นั่นไง เดี๋ยวเราตัดไปฉากตอนเล่นอีกรอบนึงดีกว่า เอาล่ะเกมได้เริ่มเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม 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 เปอร์เซ็นต์กำดัก อืม กำดัก damage damage ลบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า น่าจะใช่ เฮ้ย กำดัก กำดัก เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ้าว โชคดีแน่นอน ผมเหยียบลูกเหลา เห็นไหม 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 โชคดีเอ้ย อะ ที่หนึ่งเขาเล่นมาได้ยังไงครับเนี่ย เอ๊ะ ที่หนึ่งคนนี้ คุณ อะไรไม่รู้ อุ๊ย คุณโชคดีจริง คุณแต่งตัวไบโคเวอร์ค่ะซะขนาดเนี้ย คุณต้องโชคดี เดี๋ยวตัดไปเล่นอีกรอบนึง อีกตานึงก็จะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะ โอเค ตัด เอาล่ะ ตานี้เป็นตาสุดท้ายที่เราจะเล่นกันแล้ว เขาโยนลูกเต๋า ผมเชื่อนะ เขาจะโชคดีแน่นอน หนีแล้ว พายุ เอ๊ะ ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอบคุณมากเบคอน โอ้ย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 ระเบิด นี่เหยียบเลย เอ้าเหยียบไม่ได้เหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย อันตราย สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฆาตกรรม ห้าเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ซุปเปอร์โชคไม่ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ้าค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาค่ะ ผมอะเซียนเล่นเกม นี่เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมนี่แหละเซียนตัวจริง เนี่ยผมโชคดีแน่นอน นี่ โชคดีเห็นไหม เห็นไหม ผมโชคดี วะ ช่วยด้วยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย คุณอย่าเลี้ยงผมดิ ต่อไปคุณได้สปิน อืม อื้อหือมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ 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 อ้าว ฮึบ ฮึบ เกือบตาย คุณเลือดเหลือเยอะเลย นี่ ผมอ่ะจะได้ฆาตกรรม Chaos อีกแล้ว เออ ผมจะตายเพราะ Chaos ผมเกลียด deck Chaos แล้วไอ้ deck Chaos ไอ้ deck กากเอ้ย คุณอยู่คนเดียวคุณต้องชนะแล้วแหละ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้สนุกกันไหม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยเด้อ บ๊ายบาย